สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ววันนี้ดูหัวเหม่งๆใช่ไหมคะ ดูหัวเหม่งๆ เพราะว่า ปั้นไอ้นี่มา ปั้น เขาเรียกอะไรทำบัวลอย ปั้นบัวลอยมานะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำไปเป็นของหวานวัน Thanksgiving พรุ่งนี้นะคะ ก็เอาไป จะไปบ้าน เขาเรียกอะไรไปบ้านน้องสาวแฟนเนาะเอาไปรวมกัน เอาไปโฮมกันทุกบ้านเฮาคือบ้านเฮาว่า <laughs> ญาติพี่น้องกับของกินมาโฮมกันสินะค่ะ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็สิเป็นคนเฮ็ดกับข้าวหลักๆสิพวกไก่งวง แฮมอีหยังของเพิ่นจังซี่นะเฮาก็เอาไปโฮมคือกันเฮาก็เพิ่นก็บอกว่าทำของหวานมันนะเพิ่นว่าตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ <laughs> เอามันนี่ล่ะ ของหวานบ้านเฮาขนมไทยเนาะขนมไทยบ้านเรานี่แหละเนาะก็แสดงความเป็นไทยเข้าไปนะคะใส่ความเป็นไทยผสมผสานกันเข้าไป ก็ฝึกทำด้วยนะคะเพราะหนิงเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นทำไมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่านะคะมีน้องคนหนึ่งนะคะน้องคนหนึ่งอยากจะรู้วิธีว่า ทำยังไงที่แชทกับหนุ่มมาเนี่ยทำยังไงถึงจะรู้ว่าเขาเนี่ย ชอบเราหรือไม่ชอบเรานะคะ หรือ เราจะต้องทำเป็นแม่บ้านแม่เรือนขนาดไหน ถึงเขาถึงจะชอบเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนิงก็อยากจะบอกว่าจริง ๆแล้วนะคะ ตัวหนิงหนิงไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่หนิงมาแชร์ประสบการณ์ของหนิงเหมือนเดิมอย่างที่หนิงบอกนะคะ ตัวหนิงหนิงเป็นคนไม่ทำกับข้าวไม่เป็นอยู่แล้ว ตั้งแต่อยู่บ้านคือไม่ใช่ทำ ไม่ชอบทำกับข้าว เป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวนะคะ และหนิงเป็นคนที่บอกแฟนอยู่แล้วนะคะ ว่าเขารู้อยู่แล้วว่า หนิงอะทำไม่เป็นเพราะหนิงบอกตั้งแต่แรกนะคะ ว่าหนิงทำกับข้าวไม่เป็นนะหนิงไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทำไมมาอยู่นี่หนิงถึงทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินค่ะ เขาคงไม่มี เขาเรียกอะไรเขาคงไม่ใช่มหาเศรษฐีเนาะแฟนหนิงก็ไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะต้องมีเงินพาหนิงไปกินร้านอาหารทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่าง ไม่ใช่บางอย่างแหละ ส่วนมากหนิงก็จะพยายามฝึกทำในสิ่งที่หนิงอยากจะกินนะคะ ถ้าหนิงอยากจะกินหนิงก็จะฝึกทำดูจากไหนดูจาก YouTube นะคะ แล้วก็อย่างของเราของเขาเรียกอะไร ส่วนผสมวิธีทำอะไรเงี้ยเราดูวิธีทำได้นะคะ ส่วน ของจะไปซื้อที่ไหนอะไรยังไง เราก็ถามแฟนนะคะ แฟนก็จะพาไปเนาะอันนั้นคือในส่วนตัวของหนิงนะคะจากบางคนบอกว่าทำกับข้าวเป็นมาแล้วทำกับข้าวเก่งอยู่แล้วที่บ้านที่เมืองไทยทำกับข้าวทุกวันคือชอบทำกับข้าวอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่ยากในการที่คุณจะมาปรับตัวอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็การที่คุณบอกว่า ทำยังไงถามว่าทำยังไงเขาถึงจะชอบเราดูยังไงที่ว่าเขาชอบเราดูยังไงที่ เขาอยากจะแต่งงานกับเราอะไรเงี้ยด้วยส่วนตัวของหนิงหนิงว่าหนิงเคยทำคลิปอันนี้ไปแล้วนะคะก็ทำวิดีโอนี้ไปแล้วเหมือนกันก็ลองกลับเข้าไปดูแต่อันนี้หนิงก็จะลองพูดคร่าวๆนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเราอันนี้มันไม่มี standard แล้วมันก็ไม่คนเราก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะไม่เหมือนกันว่าจะเอามาบอกว่าคนนี้ใช่แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะซึ่งตัวหนิงมองว่า คนที่เขาจะชอบเราหนึ่งเขาต้องใส่ใจ อยากรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรานะคะการอยากรู้ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากรู้แล้วเราจะต้องบอกทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะอยากรู้คือหนึ่งอยากรู้ความเป็นมาสนใจความเป็นอยู่ของเราเป็นยังไงนะคะแล้วก็ให้ความใส่ใจในการพูดคุยการแชทกันเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ไม่มีการแบบว่าหรือถ้าเขาไม่ว่างอะไรยังไงเขาจะบอกเรา อันนี้คือคนที่สนใจเรานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าพอมาเจอกันแล้ว เขายังจะต่อหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องนึง แรกๆที่คุณจะสังเกตก็คือด้วยการแชทนี่แหละค่ะความสม่ำเสมอการ ใส่ใจแล้วก็ เขาก็ต้องบอกเขาด้วยนะว่าเขาสม่ำเสมออะไรยังไงแค่ไหนนะคะตัวเขาทำอะไรเขาก็จะบอกเรานะคะตัวเขา เขาอยากจะ เขาเรียกอะไรเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับเราเขาก็จะถามเราอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราก็จะเหมือนกับประมาณความรู้สึกความคุ้นเคยเวลาเดิมที่เราคุยกันนะคะหาเรื่องมาคุยกันหาเรื่องสนุกสนานที่เข้ามาคุยกันนะคะคุยกันแล้วไม่เบื่อเขาไม่เบื่อเขาไม่หายไปแสดงว่าอันนี้คือเขาสนใจเรานะคะ ต่อจากนั้นอันนี้คือเบื้องต้นต่อจากนั้นถ้าคุณมาเดทกันนะคะถ้าคุณมาเดทมาทำความรู้จักกันแล้วเขายังคุยกับคุณอยู่เขายัง ติดต่อสื่อสารอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสม่ำเสมอเวลาที่คุยกันก็คือสม่ำเสมอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นลางดีในการที่จะบอกว่า เขา สนใจเรานะคะซึ่งจริงๆหนิงบอกว่ามันไม่มี standard นะคะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผู้ชายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผู้หญิงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพูดคุย ทำยังไงถึงจะให้เขาคุยกับเราได้สม่ำเสมอทำยังไงให้เขาอยากคุยกับเราทำให้อยากให้เขาสนใจเรา สิ่งสำคัญก็คือตัวคุณภาษาคุณได้แค่ไหนในการที่คุณจะคุยกับเขาแล้วคุณอยากให้เขาคุยกับคุณอยากให้เขาสนใจคุณแล้วคุณมีคำพูดคำจาได้ภาษาขนาดไหนที่คุณจะคุยกับเขาแล้วรู้เรื่อง แล้วทำให้มันอยากคุยทำให้การคุยมันสนุกการคุยมันลื่นไหล ถ้าคุณบอกว่าโอเคภาษาหนูโอเคเป๊ะแหละพี่หนูสามารถคุยกับเขาเวลาแชทกันวิดีโอคอลกันแล้วเราสนุกหาเรื่องคุยกันสนุกสนานได้ นะคะอันนั้นก็เป็นรางดีในการที่จะบอกว่าความ เขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ในอนาคตมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่า ภาษาก็ไม่ได้ค่ะโทรมาก็ไม่รู้จะคุยอะไรค่ะได้แต่ยิ้มอย่างเดียว ก็ไม่มีใครอยากจะคุยกับเราไม่มีใครอยากจะสานต่อกับเราเพราะอะไร มันก็เหมือนคุยเหมือนเราโทรไปแล้วเราคุยอะไรกันไม่ได้อะ เขาก็ไม่อยากคุยถูกไหมคะอันนี้มันต้องมองที่ตัวเราด้วยเนาะมองที่ตัวเราด้วยว่าเรามีคุณสมบัติแบบไหนมีคุณสมบัติยังไงในการที่จะทำให้เขาสนใจเราด้วยนะคะเมื่อเราพูดจาได้ เมื่อเราคุยได้สื่อสารได้พูดภาษาอังกฤษได้นะคะหลังจากนั้นการพูดคุยหาเรื่องคุยที่มันต่างคนต่างสนใจ ในหัวข้อเหมือนเหมือนกันแล้วเราคุยกันสนุกสนานมันจะทำให้การคุยนั้นอยากคุยต่ออยากคุยต่ออยากคุยต่ออยากเจอ แต่อย่างที่หนิงบอกถ้าคุณไม่ได้ภาษาโทรมาเขาโทรมาเขาจริงเขาอยากจะเจอรู้คุณแหละเห็นหน้าตาคุณโอเคเป๊ะแหละสวยน่ารักอยากจะคุยด้วยแต่พอโทรมาแล้ววิดีโอคอลมาปุ๊บ คุยอะไรก็ไม่ได้พูดอะไรไปก็ฟังไม่ออกได้แต่ยิ้มได้แต่ไม่รู้แหละไม่รู้พูดอะไรฉัน yes ไว้ก่อนฉัน yes ฉัน no ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่รู้คือมันก็ไม่อยากคุยมันก็แสดงว่าเขาคุยภาษาอังกฤษไม่ได้นะเขาก็ไม่อยากคุยนะคะเพราะว่ามันไม่รู้จะต่อยังไงไงมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ต่อไม่ได้ถูกไหมคะนั่นแหละหนิงก็ฝากไว้กับสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะคะในการที่แชร์อย่างที่หนิงบอกมันไม่ใช่ standard นะคะมันเป็นความคิดส่วนตัวมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่หนิงเจอมาแล้วก็ที่หนิงรู้นะคะแล้วก็อยากจะบอกเพื่อจะมาสื่อสารเพื่อจะมาแชร์ความคิดนะคะเล็กๆน้อยๆกับทุกๆคนที่เดินสายฝอด้วยกันที่ติดตามหนิงอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนที่หนิงพูดนะคะภาษาสำคัญในการที่คุณจะทำให้เขาอยากจะคุยกับคุณหรือเปล่าต่อให้คุณมีมารยา108ในตัวคุณคุณน่ารักคุณสวยในตัวคุณแต่ถ้าคุณสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่อยากคุยกับคุณ เนาะนั่นแหละมันไม่มีอะไรยากค่ะอย่างที่หนิงบอกประจำเวลาทักหนิงเข้าไปถามหนิงในไลน์ส่วนตัวนะคะหนิงบอกเสมอนะคะว่า ต่อให้คุณอยากจะหาเทคนิคอะไร108,009นะคะคุณรู้เทคนิครู้มารยาทุกอย่าง แต่คุณคุยกับเขาไม่ได้คุณสื่อสารกับเขาไม่ได้ทุกอย่างมันก็จบ เขาไม่อยากคุยค่ะฝรั่งเขาไม่อยากคุยแม้แต่คุณจะบอกว่าหนูไม่อยากเสียเขาไปกับพี่หนูอยากจะคุยกับเขาเพราะเขาหล่อหน้าตาดีฐานะการงานเขาก็ดีค่ะหนูทำยังไงถึงจะเอาเขาอยู่คะ ก็คุณก็ต้องเรียนรู้ภาษาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยอยากคุยกับคุณ เพื่อคุณจะได้สื่อสารกับเขาได้ แล้วคุณก็จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง แค่นั้นเองค่ะ มันไม่มีอะไรยาก การที่คุณจะคุยกับจะเอาผู้ชายอยู่หรือไม่อยู่ มันไม่ได้หมายความว่า คุณจะ ทำให้เขารักคุณ คุณจะทำให้เขารักคุณได้ คุณก็ต้องพูดให้ได้ พูดสื่อสารออกไปให้ได้ ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง คุณดียังไง คุณมี เขาเรียกอะไร คุณมีความสามารถยังไง คุณเป็นคนที่น่ารักขนาดไหน คุณต้องสื่อสารออกไปได้ คุณต้องบอกเขาได้ คุณต้องโชว์ได้ว่าเฮ้ยฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ฉันอยู่ที่นี่ฉันโอเคนะ ฉันอยู่เมืองไทยฉันมีดีนะ ฉันมีหน้าที่การงานดีนะ ฉันพร้อมที่จะดูแลเธอนะ แต่คุณพูดออกไปไม่ได้เลยทั้งที่คุณรู้ทุกอย่าง คุณมีดีทุกอย่าง แต่คุณพูดออกไปไม่ได้ แล้วฝรั่งเขาก็ไม่รู้คุณทำยังไงเขาอยากจะให้เขาชอบคุณ คุณก็ต้องทำให้เขารู้จักคุณให้ได้ ทำยังไงล่ะ คุณก็ต้องสื่อสารออกไปให้เขาให้ได้ ให้เขารู้คุณ รู้จักคุณให้ได้ เรื่องแค่นี้เองค่ะ มันไม่มีศาสตร์และก็ศิลป์อะไรที่ยาก แค่คุณสื่อสารตัวคุณออกไปให้เขาเข้าใจได้ เพราะช่วงแรกมันอยู่ที่การแชท มันไม่ได้อยู่การเจอกัน พอมาเจอกันแล้ว เห็นกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง perfect แต่คุณพูดกับเขาไม่ได้ มันก็ไปกันไม่รอดนะคะ เขาก็เบื่อเนาะนั่นแหละ สิ่งที่หนิงอยากจะฝากก็จะมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากค่ะ มันไม่มีตรรกะอะไรที่ต้องใช้อะไรมากมายนะอย่างที่ถามหนิงมีอะไรมี step อะไรยังไงไหมคะไม่มี step ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณได้ภาษาแค่ไหนในการที่คุณจะสื่อสารออกไป บอกเขาว่าคุณเนี่ยเก่งอะไรยังไง คุณสามารถอะไรยังไง คุณมี ความรู้ขนาดไหน คุณเป็นคนที่น่ารักขนาดไหน สวยขนาดไหน สามารถขนาดไหนนะคะ คุณบอกเขาออกไปด้วยภาษา ภาษาไม่ใช่ว่าคุณมาภาษาโดยที่คุณจะพูดมั่วๆซั่วๆภาษาที่คุณโชว์ไว้ว่าคุณเก่งยังไง โดยที่คุณสื่อสารด้วยภาษาของคุณออกไป ก่อนที่คุณจะสื่อสารได้คุณก็ต้องเรียนรู้ถูกไหมคะ อย่างที่หนิงบอกคุณรู้เทคนิคการแชททุกอย่าง แต่คุณพูดออกไปไม่ได้มันก็จบ เนาะนั่นแหละหนิงฝากไว้แค่นี้นะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย คนไหนที่อยากจะเรียนแชทเรียนภาษาก็ติดต่อมาได้ที่ ID Line 2515 NING นะคะ ไป follow หนิงที่เพจ Ningtalk mylife in USA นะคะ แล้วก็ Instagram follow ที่หนิงหนิง684 ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เราสามารถคุยกันได้นะคะ ถ้าอยู่ในเพจหนิงนะคะ ไป follow เพจหนิงแล้วนะคะ หรือทักไลน์หนิงไม่ได้ รู้แต่ไป follow เพจได้ ก็ไปทักที่ inbox ได้นะคะ ว่า คุยกันใน inbox ได้ อยากจะเรียนภาษาค่ะพี่หนิง ทัก inbox มาได้นะคะ หนิงก็จะส่งรายละเอียดเข้าไปใน inbox ให้เนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย